มุกดาหาร คอยสิพาเจ้าไปมุกดาหาร ของแซ่บๆมีเต็มมุกดาหาร พาไปท่องเที่ยวมุกดาหาร มุกดาหาร
ของความรุ่งเรือง ของเรา วอน ขอนกน้อยเก้า เจ้าแม่สองนางสถิต
ร้านแม่มุกเตาถ่าน
ร้านนี้อร่อย ผู้ว่าแนะนำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นางนะคะ
ผมพี่ม่อนะครับ เจ้าของร้านแม่มุกโคขุนแม่มุกเตาถ่าน
มุกเตาถ่าน
มุกดาหาร
ซึ่งร้านของเราก็จะตั้งอยู่ในถนน มุกดาหารดอนตาลนะคะ สังเกตง่าย ๆ ก็จะอยู่ติดตะวันแดง
ใกล้ๆหอแก้ว
นะคะ
ใกล้ๆหอแก้ว
ตรงข้ามหอแก้ว
แล้วก็ใกล้ๆวัดภูมโนลม
ค่ะ ไปได้ หลายเส้นทางนะคะ เพราะว่าจะมีทางตัดใหม่ด้านหลังก็สามารถ เข้ามาถึงร้านเราได้ ร้านเรามีเมนูแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นซุปหางวัว แล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดเนื้อจักรพรรดิ
ก็เป็นเนื้อพรีเมียม ซึ่งเราก็คัดเนื้อมาอย่างดี เป็นเกรดพรีเมียม ทั้งจากโพนยางคำเอง แล้วก็จากหนองสูงบ้านเรา
ถ้านึกถึงอาหารอร่อย บรรยากาศดี ดนตรีไพเราะ ต้องแม่มุกเตาถ่านนะคะ ร้านนี้ผู้ว่าแนะนำค่ะ แม่มุกเตาถ่านแซ่บไฟลุกทุกเมนู
Okay. Yeah.